สบายดีทุกคนสกายดีอีกหนึ่งคลิปเด้อเมื่อนี้สิพาท่านผูสงม,มาเท็่ลาบเป็ดน้ำกันเนาะทานู้ชมอันนี้แม่นมอที่เขาเกี่ยมตามไว้ให้มันมีความหอมซะก่อนเนาะแล้ว,ลวสิมมะขวาิ้นเป็ดหรือว่าเนื้อเป็ดเนาะอันนี้ที่ว่าซอยเกี่ยมไว้แล้วเนาะมันจะมีตับมีไต่เนาะเป็นเครื่องในเป็ดแล้วก็ซีนเป็ดเนื้อเป็ดเนาะซอยไว้นยีราบอันนี้นี่เขาจะโบใส่น้ํามันลงไปเนะาะเพราะว่าเนื้อเป็ดแล้วมันกับมันอยู่แล้วเนาะ เขาจะใส่เไตไ๋อหม้อของท้อนดีนะคะใส่ลงไปเลยเนาะเพราะว่ารีดเลี่ยงอ่ะน้ำมันเนื้อเป็ดมันมันดแล้วเนาะพันพูดที่ว่ากินมันได้เห็นเนาะสามารถใส่น้ำมันลงกรอนแงนะคะผักชียมลงขวดาเกชีมทันงูมดแล้วจังเอาเนื้อลงก็ได้แต่ว่าเขาบปลือกผิวมันก็เลยบปอกใส่นะเนาะเขาจะมาคั่วเป็นสดๆแบบนี้กับกระทะฮ้อนเนี่ยมันจะ ได้สักกันเดี๋ยวน้ำมันก็ออกมาเนาะท่านผูนน้ชมหลังจากที่เราหั่ามาได้ประมาณนี้ท่านผู้ชมเขาใช่ไหใส่ส่วนผสมลงไปเนาะคือน้ำปลาเด้อผู้ mm hmm. ดใดกินปลาแดกก็ใส่ปลาแดกขั้นตอนนี้ได้เนาะใส่ไปประมาณนี้ก่อนยางมันเค็มแต่ว่าถ้าผูใ้ใดกินปลาแดกหยอดปลาแดกลงไปเนาะชิมดีแต่างาบงผู้ใหญ่ก็ได้ใส่ในมัอนี้ นี่แมนผงซุ้มเหร็ดหอมแทนผงนัวเนาะใส่ลงไปคนัวน,ะนกวนวกจนผสมให้เข้ากันดีทั้งหอมแล้วก็ทั้งนัวก้อนเนาะเวลาเขาไปปรุงกับอ่าส่วนผสม,สม,สมอื่นที่เราแบบแซ่บดีนัวดีเนาะนี่สุกแล้วเนาะเปร็ดหอมกวนมาแล้วเกือบสิบนาที เขาคั่วได้แล้วใส่ส่วนผสมประมาณนี้แล้วเขาสิมาพักให้เป็นเขาเย็นเนาะน้ำเย็นแล้วเขาจะค่อยสิมาใส่ส่วนผสมเป็นประเภทผักหอมลงไปเนาะท่านผู้ชม,อมตอนนี้ซีนของพวกเขาเย็นแล้วเนาะท่านผู้ชม,มนี่นนเขาปักใน้ำเย็นแล้วเขามาใส่มักเพชรผงลงไปเด้อนี่ใส่มักเพชรผงลงไปหนึ่งบวงเนาะเอาไปปริออมากเด้อบางคนใส่มระพริบ ชิ้นก็ได้เนาะอันนี้แมนผมอันนะหัวปีเนาะหรือว่ามักปีที่สอยไว้เขาจะใส่มักปีน้ำใส่ลงไปนี่ส่วนผสมสำคัญเนาะบางคนกับโมม่ากักบโบใส่ก็ได้เด้อแต่ว่หาหอมมะเขาก็เลยใส่ตำับมักปีใสานเข้ากันดีเนาะอย่างมักปีกับชิ้น เราเสียบกับปุกอยูแล้วเนาะตอนที่เขาขวากซีนเขาเลนะ็กเข็มไม่น้อยนึงเวลาเขามาใส่ส่วนผสมแล้วพอดีปั๊บเลยต่อมา,มาเขาจะมาใส่เด้อซอ,เ,อเขาขวากัเด้อนี่เนาะนี่เมนข้าวขว่าค่ะนี่จะมาใส่ข,ข้าวขวารุงไปหนึ่งดวงตีครับนะดันบเบิลหนะั กระคนเขาคั่วให้เข้ากันดีเนะ mm hmm. าะตให้เข้ากันดีตอนนี hmm. ้เข,า, mm hmm. ขามาใส่ต้นหอมบัวหอมป้อมหอมล่ามเนาะ mm hmm. ที่ซอยเกีีมได้เรียบร้ยท่านผสมใส่น้ไปเลยนี mm ่ hmm. มาเซาหอมกับพวกเนืให้เข้ากันเน,ะ mm hmm. นะาะโอ้ยได้ปละลหลเลย หอ,อมเด้มาเด้อท่านผู้ชมมากินลาบเป็ดน้ำกันแบบซ็ซักเมือนนี้เนะาะลาบเป็ดพวกเขาผงนี้เด้อท่านผู้ชมเขาคั่วแบบโปมีน้ำมันเนาะมันละมีน้ำมันเป็ดน้อยเดียวมันก็เลยคงดีเนาะถ้าเขาใส่เติมน้ำมันลงไปก่อนผัดผัดกับซีนกับอาผักเียมนั่นมันชิม,มันเกินไปนะท่านผู้ชมอันนี้พอดีเลยคงผงเนะะาะรสชาติก็โอเคเลยนี่คือหน้าตาของลาบเป็ดเนาะแบบง่าย คนสามารถให้กินได้เดอ้อแซบท่านผู้สมสูตรนี้รับประกรันคนแซบเนาะมาถึงนี้คลิปของวูเฮากระืือว่าสับเล่นเับเลเส,สิ้นแล้วเนาะกับการเฮ็ดลาบเป็ดท่านผู้สมฝากคลิปไว้ให้ท่านผู้สมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งให้ในเดอ้อขอบอคขอบใจลหลายๆเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อท่านผู้สมเมื่อนี้ขอลาไปก่อนขอบใจลหลายๆเจ้า